ครูเต้ยปล่อยโฮขอโทษลูกชาย ถ้ามาดูคลิปนี้พ่ออยากบอกว่า กลายเป็นประเด็นร้อนปะทุขึ้นมาอีกครั้งระหว่างครูเต้ยอภิวัฒน์และขนมศศิกาหลังจากที่เลิกกันไปแยกย้ายทำหน้าที่แค่พ่อแม่ แต่มีประเด็นคนรอบข้างออกมาโพสต์เดือดอยู่เรื่อยๆ ทั้งนี้โลกออนไลน์ยังพูดถึงเรื่องราวที่ขนมพูดในไลฟ์สดว่าตอนท้องลูกคนที่สองตนถูกครูเต้ยพูดเรื่องสร้างแต่ปัญหาและพูดถึงทำนองให้ทำสิ่งนั้น โดยล่าสุดครูเต้ยยกมือไหว้ขอโทษลูกชายคนเล็กผ่านรายการโหนกระแสบอกว่าที่ผมออกมาในวันนี้ไม่ได้อยากออกมาแก้ตัว แค่อยากออกมาบอกว่าถ้าวันหนึ่งลูกผมมาเห็นข่าวพวกนี้กลัวเขาเข้าใจผิดว่าผมไม่รักเขา แต่ที่จริงตรงนั้นผมผิด ผิดที่ผมคิดในตอนนั้นผมยอมรับผิด หลังจากนั้นผมไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลย ผมรักเขามากผมเต็มที่กับเขาทุกอย่าง ถ้าเสียเต็มมาคลิปนี้ของพ่อนะพ่ออยากขอโทษที่ตอนนั้นพ่อมีความคิดแบบนั้น แต่ว่าหลังจากนั้นมาพ่อรักหนูไม่แพ้เจเจรักหนูมาก และพ่อสัญญาว่าพ่อจะดูแลลูกสองคนให้เต็มที่และเต็มกำลังของพ่อ